สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักของลูกสาวนะคะ คนเล็กนะคะธิดาลูกทุ่งต้นข้าวสุปรียา ว้าวต้นข้าวตอนเป็นเด็กนะคะ วัยเด็กร้องเพลงน่าจะเป็นวันที่ สิบสอง สิงหานะคะ ร้องเพลงถวายแด่พระองค์ท่านนะคะ อืม วันนี้ท่านจากไปเราทุกคนก็เสียใจแล้วก็อาลัยรัก แม่ของแผ่นดินนะคะ หลายคนบอกว่าคลิปนะคะ มันเป็นคลิปเดิมที่แอดย่าเอามาลงนะจ๊ะ ก็ ยังไงก็กราบขอโทษ แต่คลิปเราต้องลงเรื่อยๆนะคะ คลิปที่แอดย่าถ่ายมานะคะ คุณ เอฟ ซี มาดูลูกสาวทำไมเขาน่ารักเพชรเบ็ดงามงามเมืองกาญจริงๆนะจ๊ะ ตอนเด็กนะน่ารักอ่ะ แบงแบ๊วนะคะ เสียงเพราะน่ารัก ลูกสาวขวัญใจพ่อพ่อแม่แม่วันนี้หนูคือธิดาลูกทุ่ง มหาชนแล้วนะคะ ลูกสาวจ๋าคิดถึงเด้อจ้า ดูแลสุขภาพ ขอให้ลูกนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากมายตอนเด็กนะคะหนู มีอะไรแต่ทำให้หนูได้เรียนรู้แล้วก็เข้มแข็งเราไม่ เราไม่มองละตรงนั้น เพราะว่าลูกผ่านมาแล้ว วันนี้ลูกมีทุกอย่าง มีพ่อมีแม่มีย่า มีป้าลุงป้าน้าอา และที่สุดคือมีแฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศที่รักหนู ทำไมนะคะ ตัวเล็กอะน่ารักอะ อืม นะคะ พ่อพ่อแม่แม่ ฟังไปน้ำตาจะไหล ฟังกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ น่ารักมากอะจ้ะ โอ้ยนะคะ ต้นข้าวสุปรียา ต้นข้าววัยเด็กนะจ๊ะ ขอบคุณ มากๆสำหรับคลิปนะคะ เจ้าของ
ใคร คน ป่า ที่เป็นอาหารปัญหา